One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุขคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนสลัวเสลียเลยทีเดียวนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ก็เป็นคลิป ธรรมชาติดอกไม้สวยๆงามๆร่มรื่นสดชื่นนะคะสำหรับฤดูนี้นะคะ โตโต้ไปเห็นตรงไหนมาก็รวมเป็นคลิปให้ชมกันนิดหนึ่งนะคะพักเบรกหน่อยหนึ่งนะคะ พักเบรกทำใจนิดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ อาหารเที่ยงค่ะเที่ยงก็มาแล้วค่ะบวชมันนะคะ ทำทีหนึ่งก็กินได้ 2-3 วันสามีก็ไม่กินด้วยนะคะ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันว่าสันว่าพี่น้องมาแสบน้ำกันค่ะ สำหรับเมื่อวานนี้ก็ เพื่อนของโตโต้เองนะคะเพื่อนรักที่ล้มเสียหายตายเสียจากก็เผาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โตโต้ก็ดูไลฟ์สดเหมือนกันนะคะทางเพจของหมู่บ้านนะคะเขาจะมีคล้ายๆนักข่าวประจำหมู่บ้านเขาก็จะไลฟ์สดให้เห็นงานบวชงานสวดงานแต่งงานตายงานทุกอย่างของหมู่บ้านโตโต้เองนะคะเพราะว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่เกือบ700หลังคาเรือนเลยทีเดียวนะคะของอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เจ้าคณะอำเภอก็อยู่หมู่บ้านโตโต้เองเป็นหมู่บ้านที่พัฒนาและก็เจริญนะคะ ตอนนี้ก็เขตเทศบาลเหมือนกันนะคะ เมื่อวานก็นั่งดูไลฟ์สดไปกินข้าวเช้าไปนะคะเพราะว่าช่วงเช้าที่นี่ก็จะ ราวๆ 10 โมงเช้าก็จะตรงบ้านเราราวๆบ่าย 3 โมงนะคะห่างกันอยู่ตอนนี้ก็5 ชั่วโมงนะคะสำหรับทาง ยุโรปห่างจากทางเมืองไทยเรา5 ชั่วโมง อีกหน่อยก็ถ้าเป็นฤดูหนาวก็จะห่างกัน6 ชั่วโมงนะคะ คือว่าทางนี้จะช้ากว่าทางเมืองไทยเราค่ะ ก็นั่งดู นั่นแหละค่ะไลฟ์สดตั้งแต่ออกจากบ้านมาอะไรมาก็แห่เป็นกระบวนกันมานะครับมาที่เมรุ ของวัดกลางหมู่บ้านแล้วค่ะ ก็หดหู่ใจนะคะความสงสารแม่ของเพื่อนละค่ะ80 กว่าปีนะคะปกติเพื่อนก็อยู่กับแม่แต่เขาก็มีลูกนะคะ2 คนลูกสาวนะคะลูกสาวก็เป็นสาวกันแล้วล่ะค่ะ <coughs> สำหรับเมียเขาก็เลิกกันนานแล้วค่ะเลิกลากันแต่ก็ เมื่อวานก็ได้เห็นเขามางานศพกันอยู่นะคะ นั่นแหละค่ะจากยังไงก็มาขอขมากันมาอโหสิกรรมให้กันนะคะตอนอยู่ตอนอะไรก็ เราก็ไม่อยากจะพูดถึงนะคะเราก็นึกถึงแต่คุณงามความดีของกันและกันนะแล้วก็โตโต้ก็ฟังเขาก็ พูดประวัตินะคะเอ่ยประวัติขึ้นมาเพื่อนก็เป็นคนเสียงดีปกติก็เป็นคล้ายๆหมอลำคล้ายๆนักร้องประจำหมู่บ้านงานบวชงานแต่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนก่อนหน้านู้นที่เริ่มเป็นหนุ่มกันใหม่ๆ20 กว่าๆก็ไปร้องรำทำเพลงตามคาเฟ่ตามกรุงเทพแล้วก็เขาก็เรียนลำซิ่งด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะงานศพงานอะไรก็ลุล่วงไปด้วยดีตัวเองก็ให้แม่ละค่ะ เมื่อเช้านี้ก็โทรคุยกับแม่นะครับเปิดกล้องคุยกับแม่ว่าเป็นยังไงแม่ไปร่วมงานศพเป็นแบบไหนได้คุยกับ แม่ของเพื่อนไหมเขาก็ว่าได้คุยอยู่ก็สงสารยายแกอยู่นะคะ ทีนี้แกก็คงจะอยู่กับหลานจริงๆแล้วเพื่อนก็มีพี่ชายคนนึงนะคะแต่ก็คือว่าอยู่กันคนละหมู่บ้านต่างคนก็ต่างมีครอบครัวแต่เพื่อนเป็นลูกคนเล็กก็อยู่กับแม่ไป ต่อไปนี้พี่ชายก็คงจะเที่ยวไปเที่ยวมาหาแม่บ่อยขึ้น พี่ชายเองก็ได้เมียคนร้อยเอ็ดเหมือนกันนะคะ การล้มหายตายจากเนาะค่ะใครทำใจได้เร็วก็เร็วนะคะไม่โดนกับใครไม่โดนกับตัวเองมันก็พูดได้ว่าทำใจเกิดแก่เจ็บตายแต่พอโดนกับตัวเองขึ้นมา มันก็ยากที่จะทำใจเมื่อวานตัวเองก็ดูไลฟ์สดไปดูเขา อ่านนำประวัติก่อนจะวางเพลิงก่อนจะเผาอะไรยังไงก็น้ำหูน้ำตาไหลเหมือนกันแฟนก็มา ตบหลังนะคะแกบอกว่าแกไม่เคยเห็นเรา น้ำหูน้ำตาไหลอย่างนี้เราก็น้ำตาไหลเราก็บอกเขาไปว่าเพื่อนคนนี้ก็เคยทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างนี้นะคะรุ่นเดียวกัน นะคะใจหายนะคะต่อไปนี้กลับบ้านก็ไม่ได้เจอกันประมาณนี้เราก็ นิดนึงนะคะ ความสูญเสียนะคะอุบัติเหตุเกิดได้ตลอดเวลาถ้าเราประมาท ไม่เขาก็เราเนาะค่ะ ว่ากันไปคนอยู่ก็สู้กันต่อไปนะคะ เหมือนเพื่อนพ่อใหญ่คนอินโดนีเซียนะคะแฟนเขา เพื่อนพ่อใหญ่คนอินโดนีเซียแต่แฟนเขาน่ะเป็นเพื่อนพ่อใหญ่คนฮอลแลนด์นะคะ ที่แฟนเขาเสียล้มหายตายจากเพราะโรคมะเร็งอันนั้นเขาก็กว่าจะทำใจได้ครึ่งค่อนปีเลยทีเดียว6 เดือนหรือ8 เดือนนะคะเขาไม่สามารถเจอเพื่อนของแฟนได้เลยนะคะเจอทีไรก็นึกถึงแฟนตัวเองแต่นั่นเขาป่วยเป็นมะเร็งก็ถือว่าป่วยมาหลายเดือนเหมือนกันกว่าจะเสียนะคะเขาก็กว่าจะทำใจได้ทุกวันนี้ก็ มีเดือน2 เดือนก่อนนะถึงมาดื่มกาแฟบ้านโตโต้เองนะคะ เขาบอกว่ากว่าเขาจะทำใจได้ต้องใช้เวลาเยียวยาหลากหลายอย่าง ไปเจอเพื่อนแฟนก็น้ำหูน้ำตาไหลใหม่ๆก็ลองไปเจอดูไปไปมาไปเจอใครก็ มันสะเทือนใจมันนึกถึงขึ้นมานู่นนี่นั่นส่วนมากก็นึกถึงคุณงามความดีที่มีให้กันและนึกถึงการใช้เวลาอยู่ด้วยกันการได้เที่ยวได้กินได้พูดคุยมันก็นึกถึงสิ่งดีๆที่เคยมีให้กันเนาะค่ะความผูกพัน นะคะ เหมือนโตโต้เอง นะครับพ่อใหญ่เก่าแฟนเก่าที่โตโต้ดูแลมานะคะ เกือบ2 ปีเลยทีเดียวที่นอนอยู่บ้านพักคนแก่ด้านหลังแล้วก็มีแพทย์หมอพยาบาลดูแลเราก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกทั้งไปเข็นกันออกมาในเมืองไปบาร์ไปคาเฟ่ไปห้างไปร้านไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวเข็นเที่ยวอะไรกันจะหน้า ร้อนหน้าหนาวหน้าหิมะหน้าอะไรโตโต้ก็ไปเข็นนะคะแล้วปีสุดท้าย 2-3 เดือนสุดท้ายแกก็สามารถนั่งรถเข็นได้เองเรามีรีโมทกดเองเราก็เดินตามหลังไปพาไปพาออกพาเข้าแฟนโตโต้เองก็ไปดูแลอาลอกอารอมจนล้มหายตายจากกันไป โตโต้เองก็กว่าจะกล้าเดินไปทางหลังบ้านนะคะตรงศูนย์คนแก่ศูนย์ผู้ป่วยตรงนี้นะคะ ก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่กล้าเดินแต่เราเดินไปทีไรเราก็นึกถึงเขาเราก็น้ำหูน้ำตาไหลนี่แหละค่ะ ด้านหลังนี่แหละ โตโต้ก็เลยไม่ไปเป็นเดือนเลยทีเดียวนะคะที่ไม่เดินออกไปทางฝั่งนี้นะครับเพราะถ้าเดินไปหน่อยนึงก็จะเจอเราก็ไม่ไปเราก็จะเดินแต่ฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านหน้าไป นี่แหละค่ะความสูญเสียนะคะเหมือนแฟนโตโต้เองขนาดปีแรกไออาทิตย์แรกๆที่พ่อใหญ่เก่าสูญเสียไปแกยังบอกว่า รู้สึกว่าใจหายเนาะเหมือนลูกของเราคนหนึ่งนะคะแฟนโตโต้เองก็ ดูแลพ่อใหญ่มาตลอดนะคะ เหมือนลูกเราคนหนึ่งล้มหายตายจากไปเลยนะเหมือนอะไรหลุดออก จากชีวิตพวกเราไปนั่นนะมันคิดอย่างนั้นนะคะ มีพบมีจากนะครับมีพรากมีเจอก็ว่ากันไปเนาะค่ะเราก็พยายามทำได้สิ่งทำได้ก็ทำใจเราก็ช่วยเหลือเผื่อเรากลับบ้านไปนี่ก็ ก็ไปหาแม่เพื่อนหน่อยนึงไปไหว้ไปช่วยที่ช่วยได้ก็เงินทองถ้าเราหยิบยื่นให้กันได้นะคะพอจุนเจือพอเขาไว้ได้ใช้ได้ ซื้อของกินหมากพลูอะไรก็ว่ากันไปนะคะสิ่งที่ทำได้ละค่ะ แล้วก็ เพื่อนๆรุ่นเดียวกันเขาก็รวมเงินใส่ซองใส่อะไรกันไปช่วยนั่นแหละค่ะในวันที่เผาเมื่อวานนี้นะคะเขาก็ไปยืนซองกันต่อหน้าโรงหน้าอะไรก็ว่ากันไปแล้วค่ะเพื่อนก็ส่งรูปส่งอะไรเข้าไลน์กลุ่มอะไรกันให้ดูอยู่นะคะ มันก็เป็นความเสียใจนะคะเราก็เห็นรูปเห็นอะไรอยู่เห็นวิดีโอเห็นอะไรต่างๆนะคะ เราก็อยากจะไปนะคะถ้าเราอยู่บ้านอยู่ทางเมืองไทยเราก็คิดว่าจะไปนั่นแหละค่ะเราก็ไปไม่ได้เนาะค่ะเราอยู่ไกลเนาะค่ะถ้ามีปีกเหมือนนกบินไปเรียบร้อยแล้ว นะคะ ไม่มีใครอยากเจอค่ะก็จบไปอาจวันข้างหน้าก็ทำบุญทำอะไรก็ว่ากันไปสิ่งที่เราทำได้นะคะ ใครไปก่อน ก็ไปก่อนนะคะใครไปหลังก็ไปหลังแล้วแต่บุญญาวาสนาแต่ละคนนะคะ ดูแลตัวเองตอนที่มีลมหายใจดีๆนะคะทำชีวิตให้มีความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะคิดบวกไปเอาพลังบวกจะได้เข้ามาในชีวิตเราคิดถึงแต่สิ่งดีๆที่เราเคยทำแล้วกันนะคะ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็รักกันไว้ให้มากๆค่ะ เรานึกถึงลมหายตายจากขึ้นมานั่นแหละค่ะเราจะไม่ได้เสียใจนะคะเสียใจก็เสียใจอยู่หรอกค่ะแต่เราก็ถือว่าได้ทำดีต่อกันเต็มที่แล้วนะคะเหมือนโตโต้กับแฟนเองก็เหมือนกันเวลาตัวก่อนจะนอนเหมือนกันอย่างเมื่อคืนนี้นอนหลับยากมากภาพเก่าๆภาพต่างๆของเพื่อน ขึ้นมาเต็มหัวเลยแฟนเรา3 นาที5 นาทีเต็มที่แกก็หลับแล้วค่ะฝรั่งเขาคิดเหมือนเขาเป็นไม่คิดมากเหมือนเรานะคะโตโต้เองโอ้ยนอนขกนอนคลิกอยู่ครึ่งค่อนชั่วโมงก็ไม่หลับเมื่อคืนนะคะ ได้แต่มองแกได้แต่ฟังเสียงแกนอนนะคะแกก็ไม่ค่อยกรนเท่าไหร่นะคะก็จะมีช็อตซอสแชทนิดหนึ่งค่ะ เราก็ได้แต่มอง นะ ว่ากันไปแกก็มีโรคประจำตัวอย่างแฟนโตโต้เองบางครั้งเราก็เห็นหลับนิ่งๆไม่ได้ยินเสียงอะไรเราก็ก้มไปแล้วก็มือไปนี่นะคะบางครั้งไงหายใจอยู่หรือเปล่าเนาะอะไรก็คิดไปนะคะ อ้าว การไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ก็ยิ่งดีใหญ่นะคะแต่ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเราก็สิ่งที่ทำได้ที่สุดก็คือทำใจเนาะค่ะ ยังไงก็ขอบคุณ FC มากๆนะคะทุกคนสำหรับกำลังใจดีๆนะคะคอมเมนต์ต่างๆที่ส่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะคะบางครั้งโตโต้ก็อ่านคอมเมนต์ไปน้ำตาไหลไปเหมือนกันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนะคะ วันสองวันนี้สามี น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าครับแฟนว่าจะพาโตโต้เองไปเที่ยวเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมกันนะคะค่อยดูคลิปสวยๆของเมืองหลวงนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ